แห้งพอไหมแห้งพอไหมดูก่อน ความแห้งของมัน โอ้โหเนื้อแท้ครับ สุดยอดสุดยอดยอดบักกล้วยเตดกะใจครับของผมนี่ปุ่นนะยอดบักเป้า <laughs> น่ากินนะทุกคน ดอก สวัสดีครับทุกคนครับป้าบนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆวันนี้จะทำเมนู ง่ายๆที่สุดเลยครับอาหารที่ผมกินประจำครับ กะเพราครับผมวันนี้กะเพราเนื้อครับ แต่วันนี้เนื้อของเขานี่ลายแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่ไอดอลผมสมัยยุคเก้าสิบเลยครับ แต่อย่ามาจี้ใจ <laughs> มามาดูครับทุกคน เปิดตู้เย็นมาเลยครับนี่ ซื้อไว้เหมือนแล้วครับเพื่อนๆนี่ เนื้อแท้ของเราครับผมแต่นี่เป็นเป็นสำหรับเบอร์เกอร์แต่ผมจะเอามาลองผัดกะเพราดูครับ เนื้อแท้ ไปเดี๋ยวไปจัดผัดกะเพราเนื้อแท้ของพี่บังโตของเราครับผมไป นี่ครับทุกคน กะเพรามันเป็นพันธุ์ก้านแดงครับเพื่อนๆกินมันจะหอมฉุนมากนี่ครับ สุดยอดเลย เด็ดก่อน เด็ดกะเพราครับผม นี่ผมจะใส่ดอกมันไปตัวครับ สุดยอด เพิ่มความหอม แค่ใบก็หอมนะครับ จัดดอกเข้าไปแหมซ้ำเน็ตนี่ ใส่มาเป็นอีเลยครับเป็นดอกเป็นดอกเลยเพื่อนๆผัดกะเพราต้องใส่ดอกกะเพราทอดทอดทอดเด็ด สุดยอด ดอก จัดจานเลยครับ เนี่ยทุกคนดอกกะเพราทีเด็ดครับผม เนื้อมันดีเนื้อมันไล่ก็ต้อง จัดกะเพราแบบเด็ดๆครับ ไปทุกคนกะเพราได้แล้วครับเอายีราใส่น้อยครับ ดูดงกะเพราครับ นี่ เอามาปลูกกำลังแตกอ้าว แตกก็เด็ดเลย เดี๋ยวแตกใหม่ ขออนุญาตเด็ดก่อนเด้อ <laughs> ขยากแล้วป่า นี่ครับยีรากำลังมาปลูกนะครับ ยีราลดร้อนแรง ไปทุกคนไปเก็บไข่นะครับ ตื่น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 โอ้โหไข่แล้วครับเนี่ยเนาะ ไข่ละไข่กระต่ายกันเนี่ย <laughs> นี่ครับเอาไปผัดกะเพราครับแหมกระต่ายไข่ไปที่เลยกัน <laughs> ไปทุกคน ตำพริกก่อนเลยครับแน่อย่างแรก เล่นพริกแห้งก่อนเลยครับ ตำน้ำพริกนี่ครกต้องดังเสียงต้องลั่น ครกลั่นครับผม แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ นะ กระเทียมกับพริกครับ ใส่หอมขาวไปนักๆครับชอบครับผม จัดไป แล้วก็ ถ้ากะเพราเหรอมันก็ต้องใส่กะเพราไปด้วยครับนะ ทั้งดอกทั้งยำหัว ลูดลงไปครับผม ลูดลงไปครับนะ มันถึงจะหอมครับ กะเพรามันก็ต้องนี้ดอกกะเพราครับใบใส่เข้าไปตัวก็ได้ แล้วแต่ชอบครับผมนะ หูดเข้าไปครับเพื่อนๆ จานนี้เอาก็ได้บ่เอาก็ได้ถ้าบ่เอาก็กำขวางไปกำนี่ก็ ตำครับผม ตำเลยครับ กะเพรานี่มันต้องเผ็ดร้อนครับผม ทั้งพริกแห้งพริกขี้หนูสวนครับสวนไข่บะหัวครับลักมา <laughs> เอินไปแล้วครับขอพริกน้อยเด้อเจ้ามันว่าได้ครับเปียกะ <laughs> นี่ครับ ถ้าชอบหยาบๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบละเอียดก็ตำน้อยแล้วแต่คนชอบครับผม แน่ พริกกะเพราของเขาครับผมโทษโทษโทษอย่างคืออย่างคือ นี่ครับ เอาสีสันหน่อย พริกหนุ่มครับผมใส่ไปเลย แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบก็ใส่ครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ผมจะใส่หน่อย ใส่เอาปึงเป็นว่าใส่เอาปึงนี่นะ ไปนี่ก็ขว้างไปนี่ครับผมไปเครื่องครบละเดี๋ยวไปผัดกะเพรากันครับกะเพราเนื้อแท้ของพี่บังโต ไอดอลยุคเก้าสิบของผมเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับผมทุกคน นี่ครับที่เก็บมาตะกี้นะครับ <laughs> เก็บมาจากกล่องตะกี้ครับ นี่ ชอบไข่ดาวแบบไหนครับทุกคน ของผมประมาณนี้พอแล้วครับ นะ น่ากินนะครับเพื่อนๆนี่ทุกคนผมจะใจน้ำมันงาครับ น้ำมันงากับเนื้อนี่นะบอกเลยหอมมาก สุดๆอ่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับผม ที่เฮาโคกไว้ โอ้โหสีสัน โหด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  ตามสไตล์ของเนื้อแท้ โอ้โหกลิ่นหอมมากเพื่อนๆ ใครชอบผัดแบบแห้งก็เอาแห้งนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบแห้งก็ แล้วแต่ความชอบของบุคคลครับ จัดไปเลย นี่ครับ ใส่เข้าไป เนี่ยจะแต่งเขาครับ แห้งพอครับเพื่อนๆ ดอก หอมมาก อย่างแรกคือฝาเขียวไปก่อนครับ <coughs> เนื้อแท้ๆดีนะครับ เอาใส่นี่เข้าไปซอสปรุงรสครับผม ผงปรุงรสครับผม ผงปรุงรสครับผม พริกไทยครับผม กะเพราที่ขาดไปคือน้ำปลาครับผม แล้วก็หอยครับ <coughs> โอ้โหนี่น้ำจากเนื้อมันนะเพื่อนๆ สุดๆอ่ะสุดๆอ่ะ สุดยอดเพื่อนๆลีลาเชฟกระทะลุ <laughs> ความเมืองรถมาเขาครับ ผัดจนมันแห้งเลยเพื่อนๆไม่ต้องใส่แล้วนะน้ำล้างครกนะสูตรนี้คือกะเพราแห้งครับผม ใส่พริกหนุ่มลงไป อันนี้คือเอาสีสัน โอ้โหแห้งมาก ชอบแห้งๆครับผม แล้วก็ทีเด็ดของเราครับผมอุ๊ยอุ๊ยห้อนมือ <laughs> ไฟหวาดนิ้ว โอ้โหหอมมากเพื่อนๆขอบอกเลย กินกะเพรานี่ขอบอกสุดๆแห้งพอครับเพื่อนเห็นก็รีดน้ำมันอย่างแบบมีน้ำมันเลยครับ นี่นะครับกะเพราที่ผมชอบ แล้วเจอเนี่ยดีๆของปีบังโตเขาไปโอ้โห สุดๆพอครับผมไป แห้งพอไหมแห้งพอไหมดูก่อน ความแห้งของมัน โอ้โหเนื้อแท้ครับ สุดยอดสุดยอดยอดบักกล้วยเตดกะใจครับของผมนี่ปุ่นนะยอดบักเป้า <laughs> น่ากินอ่ะทุกคน ดอกโอ้โห สุดๆเลยครับ เนื้อแท้ของ พี่โตซิลิฟู นี่ครับทุกคนกะเพราของเราครับผมกะเพราเนื้อแท้ครับ ผัดแบบแห้งๆครับผม น่ากินครับเพื่อนๆดูครับ ผัดไปเหี่ยแตกไปครับนี่โอ้โหใจมันฮ้อน <laughs> นี่ไข่ดาวครับไปทำน้ำพริกน้ำปลามาครับโอ้โห น่ากินครับเพื่อนๆมามากินข้าวตอนกับผมด้วยครับ กะเพราเนื้อครับผมเนื้อแท้ครับปลายอกกันเลย นี่ทุกคน กะเพรา เนื้อแต้ๆของพี่บังโตซิลิฟู ก่อนอื่นนะ กำได้มือเดียวนะเพื่อนๆ เอา มานี่พริกน้ำปลาครับ โอ้ย เกือบไปแล้วไอ้น้อง เอาใส่เข้าไป นี่ คำแรกเพื่อนๆ อื้อหือ แห้งได้ใจมากสุดยอด ล้ำแต่นะ เดี๋ยวขอนี่ลงกันเดี๋ยวจะความถ้าความใส่เสื้อแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะ มาทุกคนกินกับข้าว กะเพราเนื้อ เผ็ดจัดจ้านมาก ครับน้ำพริกน้ำปลาเบิ้งที่สุด อืม เนื้อแตก อืมไข่ อืม สุดยอดมาก มากินข้าวตอนครับผมครับเพื่อนๆกะเพราเนื้อ แบบแห้งๆอืม สุดยอดอะ กะเพรานี่ของโปรดผมอยู่แล้วครับ ยิ่งเป็นเนื้อนี่ผมสายเนื้อแล้วซ้ำชอบ แล้วนี่จัดเนื้อของพี่โตไหม อือหือ The best ที่สุด เผ็ดเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดจัดจ้าน โอ้สุดยอดเพื่อนๆ อืม อืม ไข่นี่ก็เลี้ยงคนเดียว เก็บมาจากของสดๆเลย <laughs> เหงื่อแตกเว้ย อืมดอก อืม นี่ครับทุกคน แหมเมนูแล้วครับ กะเพราเนื้อ แท้ๆขอบอก ลำแต้หนาเพื่อนๆจะได้กับฝากคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับกะเพราเนื้อแท้ครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับแชร์กันนักๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับครับ